คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยชุด 3 ตัวค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ จากที่เมื่อวานเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆเสียดายมากเลยค่ะ พิเศษนะคะออก 969 นะคะเพื่อนๆเสียดายเลขนี้มากเลยค่ะ เป็น 690 นะคะ ถ้าเป็น 699 เราก็ได้เลขตัวกลับนะคะ เสียดายมากค่ะ เราไปตามกันต่อสำหรับวันนี้เลยนะคะ วันที่ 31 ตัวที่ 1 นะคะเพื่อนๆ มี 6 ชุดเหมือนเดิมนะคะ 052 นะคะ 140 148 279 ค่ะ ต้อมชอบนะคะ 148 แล้วก็ 279 นะคะเพื่อนๆ ชุดต่อไปนะคะ 394 458 นะคะ 560 ตัวสุดท้ายก็คือ 656 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเลขชุด 3 ตัวนะคะ เลขตรงกับเลขที่เพื่อนๆชอบนำไปเลือกซื้อหวยฮานอยวันนี้ได้เลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบนะคะ เลข 3 ตัวที่ต้อมจับคู่ให้นะคะ กลับไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ คลิปตารางหวยฮานอยนะคะ เพื่อนๆนำเลขในตารางไปจับชุดกันเองได้นะคะเพื่อนๆ ได้ทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมตัวกลับค่ะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเพื่อนๆ ต้อมพารวยวันนี้ ขอจบคลิปแนวทางหวยฮานอยชุด 3 ตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย